ในวิดีโอนี้เราจะเสนอวิธีการใช้โปรตีนshake เพื่อลดน้ำหนักให้สำเร็จและรักษารูปร่างได้ในระยะยาว จะโชว์ให้ดูว่ากินอะไรยังไงตอนไหนเท่าไหร่ ใส่อะไรเข้าไปบ้าง เราลดน้ำหนักเป็นไขมัน 7 กิโลและเพิ่มกล้ามเนื้อ 1 กิโลครั้งเดียวจบ และ maintain มา 14 ปีแล้ว สิ่งที่เป็นพื้นฐานและจำเป็นที่สุดในการลดน้ำหนักมีอยู่ 2 ข้อ 1. การมีภาวะการขาดแคลอรี่คือที่กินเข้าไปน้อยกว่าพลังงานที่ใช้ 2. ในขณะเดียวกันต้องกินโปรตีนให้เพียงพอ เพื่อรักษากล้ามเนื้อไว้ไม่ให้เข้าสู่วงจรโยโย่ มีวิดีโอกินโปรตีนเท่าไหร่ และสามารถทำ2ข้อนี้ได้นานพอ ที่น้ำหนักจะค่อยๆ ลดลงอย่างสุขภาพดีและยั่งยืน โปรตีนshake ตอบโจทย์ 2 ข้อนี้คือมีแคลอรี่ต่ำแต่มีโปรตีนสูง และที่สำคัญคืออร่อยใช้ได้ ง่ายสะดวกทำได้ในระยะยาวอย่างมีความสุข มีแบบที่เป็นแทนมื้ออาหารคือมีไฟเบอร์ ดื่มแล้วอิ่มอัก ส่วนใหญ่จะเป็น protein powder ราคาค่อนข้างสูง โปรตีนshake ที่ขายเป็นขวดๆตาม 7-Eleven หรือซูเปอร์มาร์เก็ตส่วนใหญ่จะเป็นแบบเสริมโปรตีน คือไม่มีไฟเบอร์และไม่อยู่ท้อง แต่เราสามารถใส่ส่วนผสมเพิ่มเติม ให้มันกลายเป็นโปรตีนสมูทตี้อิ่มแทนมื้ออาหารได้ นี่คือสูตรโปรตีนสมูทตี้ของเรา อร่อยสารอาหารและวิตามินเยอะมาก ใครชอบอันไหนลองเอาไปทำดู ทุกสมูทตี้จะมีส่วนผสมที่เป็น base คล้ายๆกัน ดังนี้ซื้อเตรียมไว้ได้เลย 1. กล้วยแช่แข็ง 1 ลูก ลูกเล็กลูกใหญ่ไม่เป็นไร กรุณาปอกและหั่นก่อนแช่แข็งนะ ไม่งั้นมันจะเป็นแบบนี้ แล้วมันจะยากกับชีวิตคือต้องสู้กับกล้วยตั้งแต่เช้า กล้วยมีโพแทสเซียมเยอะทำให้ไม่เป็นตะคริว รักษาความสมดุลของโซเดียมและความดัน ที่สำคัญคือมันทำให้หวานและ creamy 2. โยเกิร์ตไม่เพิ่มน้ำตาล คือมีน้ำตาลไม่เกิน 6 กรัม 1 ถ้วยเล็กประมาณ 130-150 กรัม เป็นโปรตีนและมีโปรไบโอติกส์ช่วยสุขภาพลำไส้และการขับถ่าย 3. ข้าวโอ๊ตประมาณ 1 ถ้วยตวง มีไฟเบอร์เยอะทำให้อิ่ม ช่วยลดคอเลสเตอรอลและรักษาระดับน้ำตาลในเลือด 4. chia seed 1 ช้อนชา ถ้ามีนะ มีโอเมก้า 3 และ antioxidant เยอะมาก ช่วยลดความเสื่อมของเซลล์ มีโปรตีนและไฟเบอร์เยอะด้วย 5. เมจิโปรตีนเชครสจืด 1 ขวด มีโปรตีน 28 กรัม เพียงพอกับที่ร่างกายต้องการใน 1 มื้อ เราเป็นคนที่กินนมธรรมดาไม่ได้ต้องกินแบบ lactose free แต่เรากินอันนี้ได้ ลองดูนะ หรือจะเป็นอันนี้ก็ได้ มันเป็น lactose free จะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้ แต่รสจืดจะเข้ากับส่วนผสมมากที่สุด เลือกอันที่มีน้ำตาลไม่เกิน 6 กรัม เพื่อไม่ให้เข้าสู่วงจรน้ำตาลตก อธิบายไว้ในวิดีโออยากลดน้ำหนักแต่กินจุกจิกทำไงดี สูตรที่ 1 ใส่แอลมอนด์1ช้อนโต๊ะ แอลมอนด์มีไขมันดีช่วยลดคอเลสเตอรอล เหมาะกับคนที่มีความเสี่ยงเป็นโรคเบาหวาน เราใช้เครื่องปั่นอันนี้ดีมาก เบาทำความสะอาดง่าย ลิงก์อยู่ใน description ไม่ได้รับการ sponsorship แต่อย่างใด แก้วนี้ขนาดใหญ่กว่าหัวเรา เทียบกับขวดเมจิเชคให้ดู มันเยอะมากเลยนะ อิ่มแน่ รสชาติเหมือนกินนมอัลมอนด์อร่อยใช้ได้ดีต่อสุขภาพมาก สูตรที่ 2 base เหมือนเดิมเป๊ะ คือมีกล้วยแช่แข็ง 1 ลูก โยเกิร์ต 1 ถ้วยเล็ก ข้าวโอ๊ต 1 ถ้วยตวง chia seed 1 ช้อนชา เพิ่ม mixed berry แช่แข็ง ใส่เท่าไหร่ก็ได้ ไม่จำกัด เราใส่ประมาณ 4 ช้อนโต๊ะ และก็เมจิโปรตีนเชคเบอร์รี่พวกนี้มีantioxidant และวิตามินซีเยอะมาก ช่วยลดการอักเสบทำให้ผิวดี รักษาระดับน้ำตาลในเลือด แคลอรี่ต่ำมาก เปรี้ยวๆ หวานๆ อิ่มสดชื่น จะใส่สตรอเบอรี่อย่างเดียวก็ได้ ราคาก็จะถูกลง ความหวานจะขึ้นอยู่กับขนาดและความสุกของกล้วย และปริมาณผลไม้ที่ใส่เข้าไป ไม่ต้องคิดมากยังไงมันก็ใช้ได้ เพราะเราไม่ได้ใส่อะไรที่มีความเสี่ยงกับความไม่อร่อยเกินไป ไม่ต้องมีอะไรเป๊ะ ไม่สามารถทำผิดได้ ไม่มีใครอ้วนเพราะส่วนผสมพวกนี้ สูตรที่ 3 base เหมือนเดิม เพิ่ม passion fruit 1 ลูก มี antioxidant และวิตามินซีเยอะมาก ช่วยภูมิคุ้มกันทำให้ผิวดี และลดความเสี่ยงของโรคเบาหวาน passion fruit 12 ลูก ราคาประมาณ 120 บาทเท่านั้น และมันเก็บในตู้เย็นได้นานมากเลยนะ อันนี้อร่อยมาก จะใส่ 2 ลูกก็ได้ ยังไงก็ไม่ผิด ตอนเราเริ่มลดน้ำหนักใหม่ๆ เราเคยทำสมูทตี้ที่ healthy มากๆ ใส่ผักขมกับแครอทดิบ แต่มันไม่อร่อยอย่างรุนแรง ร่างกายเราปฏิเสธ คือมันต้องอร่อยใช้ได้ และอยากกิน มันถึงจะทำต่อไปได้เรื่อยๆ ดีกว่ากินของที่ clean perfect สุดๆ แต่ทำได้แค่ช่วงสั้นๆ มันไม่ได้มีความหมายอะไรกับชีวิต สูตรที่ 4 base เหมือนเดิม แต่ไม่ใส่โยเกิร์ต เพราะมันไม่เข้ากัน คือมีกล้วยแช่แข็ง 1 ลูก ข้าวโอ๊ต 1 ถ้วยตวง chia seed 1 ช้อนชา ใส่ peanut butter 2 ช้อนชาพูนๆ peanut butter เป็นโปรตีน มีไขมันดีช่วยเรื่องคอเลสเตอรอล มีแคลอรี่สูงเหมือนกัน แต่ไม่เป็นไรเราใส่แค่ 2 ช้อนชา มันจะได้อร่อยและอยากกิน รสชาติเหมือนกินนมรส peanut butter อร่อยมากๆ แค่อยากกินส่วนผสมระหว่างการทำสมูทตี้ สูตรที่ 5 base เหมือนเดิมแบบไม่ใส่โยเกิร์ต เพิ่มกาแฟดำไม่ใส่น้ำตาล จะเป็นกาแฟอะไรก็ได้เอาที่กินอยู่ ทำแล้วแช่ตู้เย็นไว้ อันนี้เป็นอาหารเช้าเอาไปกินในรถได้เลยนะ ของเรากาแฟเข้มข้นมาก อิ่มและตื่น สูตรที่ 6 base เหมือนเดิมแบบไม่ใส่โยเกิร์ต เพิ่มผงโกโก้ 100%แบบไม่มีน้ำตาล เราใส่ 2 ช้อนชาพูนๆจะได้เข้มข้น โกโก้มีantioxidant ช่วยลดความดันและทำให้อารมณ์ดี มีคาเฟอีนนิดหน่อยกินตอนเช้าก็จะดี มันไม่หวานเท่าช็อกโกแลตมิลค์เชคตามร้านเบอร์เกอร์นะ แต่ก็อร่อยเข้มข้นเหมือนกินกล้วยกับดาร์กช็อกโกแลต โปรตีนสมูทตี้ของเรามีโปรตีนประมาณ 35 กรัม สูงมากเลยนะ แต่มีแคลอรี่ประมาณ 420-450 ค่อนข้างต่ำ เทียบได้กับอาหารมื้อเบาๆ 1 มื้อ กินแทนมื้ออาหารตอนไหนก็ได้ 1 ครั้งต่อวันพอ ส่วนตัวแล้วเราไม่นับแคลอรี่นะ เพราะมันทำให้เราคิดมากและเราทำไม่ได้ในระยะยาว เราใช้ความรู้สึกเอา สมมุติว่าตอนกลางวันรู้สึกว่าตัวเองกินเข้าไปเยอะมาก หรือกินเค้กเข้าไป ตอนกลางคืนเราก็จะกินโปรตีนสมูทตี้แทน มันก็จะลดแคลอรี่ของอาหารเย็นลง ทำให้เกิดความสมดุลของแคลอรี่โดยรวมที่กินเข้าไปทั้งวัน หรือเมื่อคืนรู้สึกกินเยอะไปหน่อย ตอนเช้าก็กินโปรตีนสมูทตี้แทน มันจะได้ไม่ต้องรู้สึกผิด หรือรู้สึกว่าเราหลุดกินแตกกระจายไปแล้วชีวิตนี้ล้มเหลว คือคนเราไม่ได้กินเท่ากันทุกวัน เราไม่ใช่หุ่นยนต์ บางทีมันอยู่ในสถานการณ์ที่เอื้ออำนวยกับการกินมากน้อยไม่เท่ากัน เช่น มีคนซื้อขนมมา มีคนซื้อทุเรียนมา ไปกินเลี้ยงกับเพื่อน มีคนเลี้ยงข้าว เราก็ควรจะได้ enjoy อาหารเพื่อความสุขของชีวิต ในวิดีโอหน้าเราจะให้เทคนิคการกินเยอะได้ไม่อ้วนทำยังไง ถ้าใครอยากลดน้ำหนักให้เร็วขึ้น ก็ทำ IF ไปด้วยก็ได้ มีวิดีโอ ขอบคุณที่ดูวิดีโอเรา มีอะไรคอมเมนต์เข้ามาได้เสมอ บ๊ายบาย